ครับกลับเรียนพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครยะลาที่เคารพรักทุกครั้งนะครับ สืบเนื่องจาก ในพื้นที่จังหวัดยะลาตลอดจนในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับได้เกิดฝนตกหนักมาตั้งแต่วันที่ 23 24 แล้วก็ในวันนี้ก็ในเขตเทศบาลอาจจะมีฝนที่ถือว่าลดน้อยลง แต่อย่างไรก็ตามก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพครับว่า ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีฝนในเขต จังหวัดยะลาถือว่าอยู่ในปริมาณที่สูงมากโดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองยะลานะครับ นั่นคือประมาณ 246.6 มิลลิเมตรในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งก็ถือว่า เป็นรอบ 10 ปีที่ไม่เคยมีปริมาณน้ำฝนที่มากเช่นนี้ ในเดียวกันน้ำในพื้นที่บาดังสตาก็ดีในพื้นที่อำเภอยะหาก็ดีในพื้นที่ของ กงปีนังแล้วก็ในพื้นที่ของรามันก็ดีซึ่งอาจจะมีการสืบเนื่องจากในพื้นที่บางส่วนของนราธิวาสที่มีฝนที่ตกถือว่าหนักสุดเป็นประวัติการณ์นะครับก็อาจจะไหลมารวมกันในเขตเทศบาลนครยะลาทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อกังวลของทางเทศบาลนครยะลาก็คือ วันนี้เราพยายามที่จะเร่งสูบน้ำนะครับเร่งการระบายน้ำตั้งแต่เมื่อวาน นะครับตั้งแต่ในช่วงเช้าของเมื่อวานนะครับแต่อย่างไรก็ตามด้วยปริมาณที่มาก ที่ผมได้เรียนมาในเบื้องต้น ก็ทำให้เกิดพื้นที่น้ำท่วมนะครับอย่างมากซึ่งทางเทศบาลก็ได้มีการ ลงในเพจเทศบาลก็ดีออกแถลงการก็ดีนะครับแล้วก็ได้มีการระบุก็อยากจะเรียนพี่น้องครับว่า วันนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำก็ยังขึ้นอย่างต่อเนื่องและยังขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับถึงชั่วโมงหนึ่งประมาณ 8 เซนบ้าง 9 เซนบ้างนะครับเพราะนั้นก็อยากให้พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วม นะครับขัง ก็ให้มีการเตรียมโดยเฉพาะในของที่เป็นทรัพย์สินที่มีค่าแล้วก็มีน้ำหนักหนักนะครับก็อยากให้ขนของขึ้นสู่ที่สูงนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าเราเองวันนี้เราก็ต้องเร่งในการทำงานกับแข่งกับเวลาซึ่งปริมาณน้ำจากบาดังสตาก็ดีนะครับจากกงปีนังก็ดีซึ่งวันนี้ก็ คงจะทยอยไหลมาถึงในค่ำคืนนี้ในบางส่วนของรามันบุรีต่างๆก็คงน่าจะมาถึงในเขตเทศบาลเราฝั่งตลาดเก่าในช่วงเย็นนี้เพราะนั้นก็ ถือว่าเป็นการบรรจบของน้ำทั้งสองสายก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนนะครับอย่าได้ประมาท เทศบาลนครยะลาเราได้ ได้ประกาศเตือนนะครับในพื้นที่เช่นบริเวณวิทูลอุทิศ4นะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่เคยน้ำท่วมในบริเวณโรงแรมยะลารามาซึ่งขณะนี้เนี่ยน้ำก็ได้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังอาจจะ ยังไม่มากนักแต่ก็ยังทยอยขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นข้อกังวลก็คือน้ำก็อาจจะไปถึงบริเวณพิพิธภักดีนะครับที่ในพื้นที่ที่เคยมีการท่วมขัง นะครับแล้วก็ในฝั่งตลาดเก่าก็คงที่จะมีการขยายเขตที่ลามไปจนกระทั่งบริเวณศิรถ14นะครับศิรถ10อนุสรณ์มหาราชต่อเนื่องกันไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็วิทูลอุทิศ4ศิรถ6ต่างๆเพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้เริ่มขนย้ายนะครับโดยเฉพาะของที่หนักต่างๆนะครับได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหากต้องการความช่วยเหลืออย่างไรก็ประสานทางเทศบาลนครยะลาในเรื่องของกำลังในการขนย้ายต่างๆได้นะครับก็ท้ายนี้ก็ขอให้พวกเรานะครับขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือขอให้วันนี้พวกเราชาวยะลาได้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันครับขอบพระคุณมากครับ